ขอพาไปจมูกกันค่ะ
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs> สาวสารตกใจกล้อง
จูดไหม
โอ้ฝนยา ต่อจากปลูกผักแล้วก็ฝนยาอีกแล้วสาวสารเนาะ
โอเคให้เลือกเอาว่าสิถอนหรือพ่นยา <laughs> เลือกเอาเลยพ่นยา
นี่ครับมาถอน ต้นนี่สาวสารมา
ฮะ
ที่ซื้อมาเลยเนาะแอมนะพี่ เผาโลก นี่ข้างบ้านเลยครับเลย
ถ้าอันอย่างก็ถ้ามันบ่มีน้ำนะมันก็บ่มีปิ่งเด้จ้ะนี่เด้นะมองนี่มันแห้ง
นี่มีปิง
ต้องเฝ้ากินเด้ขนาดลุงเจ้าของนาน่ะสิมาพ่นยานี่จ้ะเขาบ่ได้กินหรอก
อันนี้แม่เบ้าเหนือเรียกบ้านเบ้าเหนือเรียกว่าผักต้นอ้อผักปังอ้อนี่แหละ
แม่นบ่
บ้านเรามีอยู่
แต่บ้านน้องต้อยอยู่เชียงใหม่เอิ้นว่าหยังก็ผักชีล้อมซั่น
ผักชีล้อมครับเชียงใหม่น้องต้อ
ต้อยว่า
ยว่า
แต่เฮาบ่รู้จักดอกเนาะ ว่าที่จริงเพิ่นเอิ้นหยังแท้ๆน่ะจ้ะ
แต่เบ้าเหนือไปปลูกเอาไปบ่มนั่นมันคือเหมือนงามอันนี้คืองามแท้ชาวสัน
เอานี่มันอยู่กับน้ำแม่
ถอนไปก่อนถอนไปใส่พุ่นบ่
มันไม่ใช่ใส่มันเต็มแน่นอีกเหรอ
เอาไปใส่แฮมแล้ว
โอ้ย
โอ้เดี๋ยวเบ้าเหนือถอน
เอาก็ไอ้ถอนไปเขาเดี๋ยวนี้มันก็หมดอายุไขมันหรอก มันใหญ่แล้วมีแต่สิเฒ่าไปนานเราเป็น
นั่นบอก แล้วเดี๋ยวเบ้าเหนือไปใส่อันนี้อีกเนาะ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่แล้ว
บ่เดี๋ยวไปใส่ ถังอีก แต่ถังสีเหลือง
ทางแท้
ขี้เลื่อยเหลือนั่นอยู่
ดิ
เนาะ
แล้วก็ต้องเอาต้นน้อยๆไปถ้าไอ้เอาต้นใหญ่ไปเดี๋ยวมันก็เฒ่า
บัวต้นใหญ่นี่ละต้นนี่ละ โอ้เมื่อย ฝนยา คุณนะครับถังฉีดยาอยู่หุ่นอยู่นะ ถังฉีดยาอยู่คันนา นี่จะเก็บให้เท่าแกหน่อยหนึงบ่ ถ้าเขาไปซื้อซูเปอร์นี่ถูกๆเนาะ
จะถูกจะแพงหรอก
ดอกก็เริ่มมองแล้วงามแล้ว
บอก ตายพี่เพิ่นเบิ่งในดอก บอกกับต้นแอปเปิลนะไอ้ ต้นแอปเปิลต้นสาลี่เนี่ย
คุณน่ะ
บ้านเฮาบ่มีเด้
วันนี้ไปได้ใส่ขากล้องวันนี้เนาะกันสั้น ใส่ขากล้องนั่งกินข้าว
ไปใกล้ๆรถนายไปยืนอยู่หม้องภูพุ่น
ยันเขาด่า
โอ้ด่าให้หยังเฮารู้จักกับเราอยู่ เอาบ่ด่าดอก
วันนี้หน้ามันขังสาวอาจารย์
ฮะ
หน้ามันขังนี่เนาะ นี่ต้นแอปเปิล นี่ก็ต้นแอปเปิล
นี่ดอกขาวๆนะต้นสาลี่
อ๋อแต่ดอกขาวนี่ต้นสาลี่อะ แล้วต้นไอเปิ้ลนั่นไหน
ต้นแอปเปิ้ลกับดอกขาวน้อยๆเนี่ยนะแต่ดอกขาวที่สาลี่
อ๋อเนี่ย
แต่ดอกสีชมพูนั่นต้นท่อใน
โอ้นี่ต้นสาลี่เนาะ
อ๋อนั่นต้นสาลี่
กลัวเขาให้ครับอันนี้คนละที่ คนละเจ้าของ มือวันนั้นมาคุดนี่เนาะสาวอีสานเนาะ โอ้เมื่อยไร
นั่นละมือที่เขาข้างนอก
เมื่อเดี๋ยววันนี้กินข้าวข้างนอกนะครับมื้อนี้มื้อนั้นละ เอ้ามานี่มานี่โจฮะ ในอินโตซาจังนิมห้อง โตโจ
어, 그래. 지금은 벌레 없지?
없어요. 여기 문 없어요.
นี่แหล้วเนาะลูกจ้างเกาหลีเนาะสาวอีสาน
ก็บ่ได้เมื่อยบ่ได้หนักได้หนาหยังดอกเนาะ
근데 저거는 왜 이렇게 안 크지? 저기다 심은 거?
물 없어요.
หมดเลย
물이 없어서 안 크나?
네.
เดี๋ยวพูดกัน
เขาแกว่าของเขาเอาไปปลูกคือบ่ใหญ่ว่าซั่น <laughs> มันก็บ่ทันได้ใหญ่มันบ่ได้มีน้ำ ถ้าอยู่นี่กินได้อยู่จ้ะบ่อยู่ใกล้หมาถ้าอยู่ใกล้หมามันเป็นขี้หมาลุงหมา อันนั้นหมามันอยู่ไกลอยู่จ้ะ อันนี้อยู่ต้นแถวๆหน้า ต้นน้ำพี่ งามงาม
อาจารย์
ว่า
ไอ้ว่า ไอ้คุดที่ไปอ่ะหาดนี่
ขุดไปใส่ใส่
ทีนี้เรา
ไอ้เอาต้นใหญ่มันไปเดี๋ยวมันก็เถายังวะ ให้เอาต้นน้อยไปซะหนู
นี่มันงามหลายคัก เขาดึงมันจะออกหมดเลย
ดึงยัง
ดึงนี่ ขุดมันไป
ฮะ
ขุด
โอ้ยมันก็ตายไอ้
หืม
ไอ้ต้องขุดหนอง ขุดหนองน้ำน่ะเอาผ้าเต้นวางคือเขาเลี้ยงกบเถอะ เนาะ เลี้ยงปลาไหลคือเขาเลี้ยงในโทรทัศน์นะไอ้ว่าบอก ตั้งคือที่ดีอยู่ดิ
ที่ขุดไปนี่ก็เพราะว่า เดี๋ยวลุงนี่มาผลหญ้าทุ่งนานี่เนาะตายหมดครับนี่
ไม่ได้กินหรอกแก
เพราะว่ามันอยู่ในร่องน้ำร่องทุ่งนาบ้านเขา
พื้นนาของเราที่นาของเพิ่น
ที่นาของเขาครับ
ต้องทิ้งแต่นาเก็บก่อนเราที่มาจ้ะ แต่จากว่าเราสิฟ้าวพ่นไปเฮ็ดหยังบุก็ให้เขากินก่อนเนาะ นากับท่านได้เฮ็ดง่ายดอกเราของมัน ก็ลุงเนี่ย มันมาพ่นแต่ยานี่จากเขา อุ้ย บอกให้เอาต้นนี้น้อยไปไอ้เนี่ย นั่งรถละ ตัวแกถามมันมีปิงบ่ว่าซั่น
มีปิงบ่วะสิ
บ่มี มองใดบ่มีน้ำมันก็บ่มีปิงจ้ะ ปิงก็อยู่บ่ได้คือกันถ้าบ่มีน้ำอะเนาะ พี่เพิ่นว่าอยู่สวีเดนก็มีว่าซั่น
อ๋อเนี่ย
โอ้
แม่เนาะพี่ที่ไม่เขียนคอมเมนต์น่ะเนาะ
อยู่สวีเดนก็มีจ้าอยู่ทางภาคใต้ว่าซั่น
ภาคใต้ของสวีเดนน่ะ
กินเลยได้อจ้าพี่ ถ้าแม่นผักเดียวกันกินเลยจ้า แซ่บดี หอมหอมกินกับแจ่วกับป่นแซ่บเนาะ กับลาบก็แซ่บ บ่าวเหนือมักนี่นะจ้ะ
ผมชอบเลยนี่ บ่าวเหนือเรียกว่าผักนอกเลย แต่แม่บ่าวเหนือว่ามันบ่แม่นบ่ลาบ
ทางเชียงใหม่น้องต้อยก็ว่าเอิ้นผักชีล้อมเนาะ แต่ภาษากลางเอิ้นหยังบุเนี่ย บ้านเฮานำตลาดตะลีก็อาจสิมีขายหรอกเฮาของบ่ฮู้เนาะ
อาจจะบ่รู้จัก
เฮาอาจสิบ่รู้จัก ขนาดใบงาที่เฮาอ้ายกินดีๆนะเพิ่นยังเอิ้นใบงาขี้ม่อนก็มีขายว่าซั่นเนาะเฮาก็บ่รู้จักอีกละ
ไว้เต็มนี่ก็จะเกินบ่สาวอีสาน
ก็เกินไอ้สิไปปลูกจังได๋ถ้ามันหลายนอกจากไอ้สิใส่หลายถังเนาะ
ตัดก่อนบ่
ตัดใบมันน่ะ
อืม
ให้มันออกยอดเอาน่ะ
อืม
บอกให้เอาต้นน้อยๆ
ต้นน้อยเขาไปปลูกให้มันบ่ขึ้น
โอ้มันบ่ทันได้ใหญ่ ก็พอซุมนี้ช่วงมันสิใหญ่ตั้งหลายเดือนอ้ายก็ได้ มื้อนั้นเฮามายังต้นน้อยๆอยู่ เป็นเดือนพุ่นเนาะช่วงมันสิใหญ่
อันนี้คนอยู่เกาหลีรู้จักเลยเนาะ
คนอยู่เกาหลีฮู้จักเบิด
ถ้าใครมีรถคาแท็กซี่มาหาบ่าวเหนือก็มาเอาเด้อ
<laughs> คันสิเสียค่าแท็กซี่มาก็ซื้อกินเอาแต่จ้ะเนาะ อ้ายก็ได้ จังว่า
ยังบักหลายเลยนี่
อยู่ทางข้างบ้องหลังโรงงานทางพู้นก็มีอีกเนาะ แต่ทุกอยู่นั่นมันเป็นน้ำเนาะ
อันนั้น ท่านเป็นน้ำถ้าอยู่กับน้ำเป็นปิง
มันเป็นปิง ปีวันเขาไปเก็บให้เท่าแก่ขนาดอยู่กับน้ำเราก็ยังกินเนาะแล้วว่ากระซังลวกแล้วมันก็ตายแล้ววะ
เรา
<laughs> ปิงตายก็เก่าเถอะ แต่เขาบ่กล้ากินเนาะ แต่นี่อยู่กับแหงบ่มีน้ำ แล้วว่าเก็บหลายๆโลดดิ ให้อ้ายเรามาเอาดิ อ้ายเฒ่าแก่ก็ดีดีจ้ามื้อเนี่ย มาปลูกข้าวโพดรอเรียบร้อย
เรามาปลูกเองเลยเนาะ
ลูกน้องบ่ได้ปลูกให้ญาติ
ดินเราก็มาขุดเองเลยเนาะ
แล้วมาซอยบ่าวเหนือขุดแปลงถ้าเป็นทุกทีเมื่อยเมื่อย
เมื่อย
ปีนี้บ่าวเหนือบ่ได้เมื่อยปานใดเฒ่าแก่อ้ายเฒ่าแก่มันซื้อบ้านอยู่ใกล้ๆเฮาเนี่ยเนาะ
มันนี่มันได้เมื่อยปานใด ถ้าเป็นเขาอยู่สวนที่เขาเห็นเพิ่นอยู่สวนเนาะ ก็จะมีเขาปัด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 เลยเนาะเหมือน
เพิ่นเกี่ยวเด้อเพิ่นเอาเกี่ยวเกี่ยวโลด
ต้น เอาเกลียวเกลียวดูเนาะ
ถ้าพวกพี่ๆที่เพิ่นเฮ็ดสวนผักมินนาลีน่ะจ้ะเพิ่นเอาเกี่ยวเกี่ยวโลดแต่นั่นมันอยู่กับน้ำเนาะอ้ายเนาะ มันเป็นในเฮาในทุ่งนาพร้อมเด้
พี่สาวสารต้นใหญ่ดิ พี่ เอานี่ก็พอละ เนาะ
เอาเก็บก่อนนะลุงนั่นสิมาพ่นยาแล้ว
ผูกเขามาเก็บแหมเนาะ
เก็บใส่ตู้เย็นใหญ่ไว้ก็ได้ ไปใส่ตู้เย็นใหญ่เขาไว้เลย เอาเทิงลูกพี่เทิงอ้ายเทิงแก่ผู้ชายเอาแบ่งกันเอาไปกิน ขายดอกให้พี่เพิ่นเบิ่งแล้วติ
ถ่ายแล้ว
ดอกบ้านเขานี่ไหม
ก็ถ่ายแล้วอันเดี ก็ไก่ข้างบนเนาะ โอ้นี่บ่าวเหนือเมื่อยแฮะ บ่าวเหนือได้ผลยา มาได้ทายครับ ไปผลใส่ต้นข้าวโพดข้าวเกประมาณสัก6-7 ต้นแหละบอกละ
เงือดไหล
ตายแน่นอน
ถ้าเป็นผู้บ่ชี้ แต่แกเอาข้าวโพดกูก็ตาย <laughs> ทุกคนก็ใหญ่ติ
ต้นพี่ใหญ่ เอาพี่
นี่แต่นี่มันอ้วนดิไอ้ อันนี้น่ะคือสิแม่นอ้ายเราเก็บนี่โอ้ยอกโศกจังซี่ แต่อกโศกจังซี่น่ะต้องอ้ายแน่นอนเลย อันนี้มันเป็นขี้ตม
เอาเลยนะ
ว่าอันนี้
เอาจักหน่อยหนึ่งพอเลยหรือเอาไว้เขาไว้เอามาเอาผูกเอาสายสารนี่ ฮะ
ไปเก็บมือน้ำ
เอานี่ไปเก็บมือ
นี่ไปเก็บใส่ไปใส่ตู้เย็น
มือเขาเก็บใส่ตู้เย็นแต่วันนี้พอก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่โลบไปหมดเนาะ
<laughs>
กลัวเท่าแกแย่งเอาหมดนะเนาะ
เป็นเอารถ แล้วกล้ากินเบ็ดบ่ เก็บแต่ตอนเขาใส่ไปนี่เลย ใส่ไปนำ เก็บไปนำ เขาค่อยบ่ได้ไปนั่งใส่ยากเลย เอาผู้ใดไอ้
ลุงโสม
บีบแกใส่ได้ดี ลุงโสม
ไป พอเนาะ สาวอีสานเนาะ
พอแล้วดิ
บอกลาให้พี่ก่อน
สาวอีสาน มันมี
<laughs> นี่แหละครับ คลิปนี้ก็มาเก็บผัก เอาไว้ทำกินนะสาวอีสานเนาะ
เอาไว้กินกับแจ่ว
เออ เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานก็ว่าจะถ่ายทุกคลิปในการไลฟ์สไตล์ของบ่าวเหนือและสาวอีสาน
ใช้ชีวิตในทุกๆวัน
การใช้ชีวิตทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็เลิกงานมามีเวลาก็คลิปเหมือนคลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็แกก็วิ่งรถไปซื้อผักมาปลูก มีเวลาอีกหน่อยก็บ่าวเหนือก็พ่นยาแล้วมาเก็บผักเนี่ยครับนี่ ใกล้ถึงเวลาเลิกงานเขาก็เลิกงานเนาะ แต่ถ้าวันไหนมันมีงานต่อก็เลิกเลย นี่แหละครับ การใช้ชีวิตอยู่เกาหลีของบ่าวเหนือและสาวอีสานนะครับ ฝากพี่ช่วยกดซับสไครบ์บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สาวอีสาน
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ